สวัสดีครับทุกคนนะครับผมพบกับผมครับกัปตันนะครับผมวันนี้ ก็น่าจะเป็นการเปิดช่องวันแรกนะครับน่าจะเป็นการเปิดช่องวันแรกเลยนะครับผมวันนี้ก็ เรามาทำคลิปอะไรถูกไหมครับอ่ะโอเคพอดีผมนึกออกได้ นะครับว่า ผม ได้ มีโดรนนะครับมีโดรนคือแต่ก่อนเลยนะ ก็เลยว่าจะมารีวิวโดรนนะครับแล้วคลิปต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นการรีวิวพวกโดรนนะแบบถ่ายภาพมุมสวยแล้วก็อาจจะได้ไป ถ่ายคลิปอะไรประมาณนี้นะครับใน YouTube ก็ติดตามกันไว้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูโดรนนะครับที่ว่าผม อ่าเพิ่งนึกออกได้นะครับเนื่องจากว่าผมกลับกลับบ้านมานะครับตอนนี้อยู่ในช่วงโควิดก็ อ่า นี่ครับอ่าทุกคนเห็นปะ อ่านี่ครับนี่นี่คือโดรนนะฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับผมก็ไม่ได้ เข้ามาดูนานแล้วแหละนะครับอ่ะ เนื่องจากว่าผมไปเรียนนะครับผมวันนี้ก็คือมาพักนะครับผมเนื่องจากว่า สถานการณ์นะครับผมโควิด สิบเก้า นะครับผมทุกคน โอเค ก็ อ่ะมาดูกันนะครับผม นี่ครับผม นี่ นะครับผมอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังคับนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ก็จะเป็นตัวบังคับนะ เนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละนะครับอ่ะตัวนี้เป็นตัวบังคับนะครับอันนี้ผมลืมบอกแล้วว่าผมสั่งจาก เอ่อ Lasada นะครับผมผมสั่งจาก Lasada เนี่ยจะเป็นตัวบังคับนะครับแล้วก็ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับด้านล่างตัวนี้นะครับ นี่ครับ จะเอาไว้ใส่ โทรศัพท์นะครับผมก็คือจะใช้เป็นเอาไว้ดูนะครับเป็นกล้องนะครับเป็นกล้องก็จะมีมีแอปของตัว โดรนตัวนี้นะครับใช้เชื่อมต่อนะครับเพราะมันมีกล้องอยู่ในตัวของโดรนนะโอเค อันนี้ก็จะมีแบตนะครับให้ใส่แบตตรงนี้นะครับ นี่ครับ ให้ใส่แบตเตอรี่ตรงนี้โอเค มาดูโดรนนะครับผมมาดูโดรนกันดีกว่า นี่ครับ นี่นะครับผมตัวนี้แหละนะครับผมซึ่งโอ้โหแบบเราไม่ได้เล่นมานานแล้วแหละนะครับก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อ คลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานก่อนนะครับผม อ่ะอันนี้ก็เปิดให้สุดอย่างนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับผมมันก็จะมีแบตนะครับนี่คือแบตนะครับแบตของมันแล้วก็จะชาร์จแบตนะครับด้วย ไฟอะแดปเตอร์ห้าโวลต์นั่นแหละนี่ครับผมก็คือไฟชาร์จ โทรศัพท์มือถือ เราปกติเลยนะครับผมนี่ครับ ตัวนี้เลยนะครับผม ก็ใช้ได้นานประมาณเท่าไหร่ก็ได้ประมาณ มันมีผมมีก้อนสำรองอีกก้อนหนึ่งนะแต่ว่าตัวนี้ใช้ได้ประมาณ หนึ่งสองชั่วโมงนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะครับผมมันเป็นยังไง หรือว่าผมไม่ได้ชาร์จแบตวะ เออวะหรือว่าผมไม่ได้ชาร์จแบตวะอ่ะนี่ครับ ก็นะฮะทุกคนจะเห็นเป็นเป็นไฟนะครับเป็นไฟกระพริบนะครับนี่คือพร้อมใช้งานนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับผม อ่านี่คือพร้อมใช้งานแล้วนะครับผม อันนี้คือผมก็ใส่ใบพัดมันไว้แล้วนะครับผมก็คือก็จะมีกล้องนะครับกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมีกล้องอยู่ตรงนี้นะครับผมเอาไว้ ถ่ายนะครับผมก็คือค่อนข้างชัดอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ เอาตัวนี้นะครับผม ก็ผมคิดออกแล้วผมก็เลยมาเปิดให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับอ่ะโอเค ก็ ตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นขามันนะครับผมนี่ครับ ขามันเนี่ยจะเอาไว้ใส่ ใส่ไว้เพื่อกันเขาเรียกว่าอะไร กันการกระแทกเมื่อขณะลงพื้นนะครับผมว่าเพราะว่ามันจะกระแทกนะครับผมตัวนี้ก็จะใช้ในการรับตอนลงพื้นหรือว่าแบบว่าสมมติเราขับ ตัวโดรนไม่แข็งอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะใช้ตัวเนี้ยนะครับผม กันกระแทกตัวโดรนนะครับให้เกิดความเสียหายนะครับผมให้มาก มากเกินไปนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะ เสียหายจน ไม่สามารถที่จะซ่อมได้อะไรประมาณนั้นนะครับผม อ่า โอเค อ่ะประมาณนี้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผม จะยังไม่ได้บินให้ดูนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะบินให้ดูนะแต่วันนี้เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูก่อนนะครับ แบบว่าให้มันเป็นไฟขึ้นมาก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมไปขอไปเอาแบตมาใส่ตัวนี้ก่อนโอเคครับทุกคนนะกลับมานะครับผมหลังจากที่เราไปใส่แบตตัวนี้มานะครับผม ไปหานานนิดนึงนะครับเพราะว่ามันไม่ค่อยเห็นนะโอเค มัน ได้แล้วนะครับตอนนี้เราก็เสียบ แบตตอนนี้ก็ทำงานแล้วตอนนี้ก็จะเป็น รีโมทในการ control นะแบบถ้าสมมติแบบเราจะบังคับเล่นเฉยๆแบบว่า เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ให้ไม่มีกล้องนะครับก็ทำได้นะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิด ให้ดูนะครับผมอ่ะโอเค คือแรงนะครับผมเนี่ย สังเกตนะครับผมว่าเชือกผมปลิวนะครับผม แรงนะครับผม คือถ้าผมปล่อยก็คือไปแล้วนะครับผม อ่า คือก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่าดูดูเชือกผมก็ก็น่าจะรู้นะครับทุกคนว่ามันแรงขนาดไหนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวเราจะมารีวิวนะว่าเอ้ยกล้องมันใช้ยังไงนะครับแล้ววิดีโออัดยังไงแล้วก็วิธีการบังคับนะครับต่างๆนะเป็นยังไงนะครับผม อ่า ตัวเออผมลืมบอกนะครับว่าตัวเนี้ยมันอาจจะเออเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ใช้งานแบบดีเหมือนรุ่นแบบ หมื่นหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับห้าหกพันอย่างเงี้ยอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับ ท่านผู้ชมก็รอดูเลยนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณครับ